สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้นะคะกามาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะคุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาพอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางเลขลาวมาฝากค่ะ แนวทางลาวพัฒนานะคะงวดวันพุธที่ 4 มิถุนายน 2568 นะคะ โดยคลิปนี้นะคะจะมัดร่วมเนาะของปู่ซุ่มเงียบนะคะ แล้วก็อาจารย์ม่วงหวานมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ จังใดก่อนที่เราสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะให้เขามาแล้วนะคะเจ๊ซองกับฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากซอยกันกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งนะคะกับฝากกดไว้นำแน่เนาะจะได้บ่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมื้อนั่นเองค่ะอ่ะบ่เว้าลายใหญ่ห้างนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันดีกว่าว่ามื้อนี้นะคะ ปู่ซุ่มเงียบนะคะ แล้วก็อ.ม่วงหวานมีทีดีที่เด็ดอะไรมาฝากเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะในส่วนแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก็มาพบมาเจอกับเซียนสองเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่คะหลังจากที่คลิปก่อนหน้านะคะเซียนสองก็ได้จัดทำลงให้แล้วนะคะ บทสัมภาษณ์สดๆนะคะผู้เฒ่านำโชคเนาะแนวทางลาวบวก5น้อยมือนีของพ่อสุระนั่นเองนะคะ ลงให้คลิปก่อนหน้าแล้วนะคะ ยังไงใครที่ยังไม่ดูยังไม่เห็นก็ฝากเข้าไปดูเข้าไปฟังนะคะ เข้าไปเอาแนวทางตัวเลขของผู้เฒ่านำโชคนำแดงนะคะ เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ผ่านบ่ได้คือกันเนาะคลิปนี้นะคะก็มีอีกที่ดีที่เด็ดนะคะลาวพัฒนานะคะ ปู่ซุ่มเงียบนะคะปะทะอ.ม่วงหวานมาสั่ง หลังจากงวดวันจันทร์ที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่คะแนวทางของอ.ม่วงหวานนะคะ ฟันมาให้เลยนะคะ เน้นหนักพิเศษคือเลขติด9ว่าสั่นเน้นหนักบนอย่างเดียว ให้เลขจับคู่มา4คู่4หางนะคะ ผลปรากฏว่าเลขบนออก 119คุณพ่อคุณแม่คะ2ตัวท้ายของรางวัลที่1 2ตัวท้ายเลขบนก็คือเลข19ของอ.ม่วงหวานกันเลยเข่า19ตรงๆบ่ต้องกลับเลยคุณพ่อคุณแม่นี่ละ เพิ่นให้มามือวันจันทร์เนี่ยให้เลขมาเท่านี้เลยนะคะ ที่จริงแล้วนะคะเส้นทองลืมเบิงเพราะว่าเพิ่นเน้นหนักเลขวิ่งคือเลขเก่าเนาะเน้นหนักบนฟันเม็ดเดียวคือ9แต่แล้วนะคะ เลขที่เพิ่นให้มาเนี่ยเด่นเนาะมี1มี3มี9เนี่ย มาเทิงเบิดเลยคุณบอกคุณแม่คะมาเทิง1มาเทิง3มาเทิงเก่าโอ้ ยเหมาเอาผู้เดียวเลยสำหรับเลขเด่นลาวเนาะจากไหนมือนี้ก็ติดตามเบื้องดีๆนะคะ เน้นพิเศษมาให้คือเก่านะคะ แนวทางของอ.ม่วงหวานมันกะจับคู่มาบ่หลายดอกคุณพ่อคุณแม่คะเนาะมือนี้จะเป็นตะคือเป็นตะมาบอถ้าเห็นตัวเลขแล้วกะฝากทุกท่านทุกคนคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่เป็นตะลงทุนน้ำเพลินบอสันนี่มือนี่หาโชคหามานหาดวงเฮาสมพงกันนะคะ โชคเฮงโชคมานนะคะ เฮไปพร้อมๆกันมื้อแรงนี่สั่นดอกว้า อุ้ยบอกคือเห็นดี <laughs> อ่ะจากในก้อนจีเบิงแนวทางตัวเลขนะคะก็ขอฝากคำแน่นะคะ ความสวยความงามนะคะ มีผอมทรงอยู่เด้อคุณพ่อคุณแม่คะครีมหน้าสวยครีมหน้าใสนะคะ ผู้ใดเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำกะขอฝากครีมของเซียนส่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแน่ ใช้ดีจึงบอกต่อใช้ดีจึงเอามาแนะนำนะคะ ฝ้าหนาๆนะคะหน้าดำหน้าแลนะคะ ใส่ยังแล้วบ่ดีบ่ขาวลองเอาครีมตัวนี้ไปใส่เบิงเนาะใช้ติดต่อกัน 2-4 กระปุกนะคะก็มีผลลัพธ์ให้เห็นแล้วคุณพ่อคุณแม่คะใครสนใจกะติดต่อมาตามเบอร์ที่เซียนส่องลงไว้ข้างล่างนี่ละ โทรมาก็ได้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาแห้งดีนะคะ การ add ไลน์มานะคะ แล้วอย่าลืมทิ้งข้อความไว้ด้วยนะคะมันเป็น add มาจะซื้อดิ กดเบอร์นี้เข้าไปเลยนะคะสิเพิ่มเพื่อนจาก ID หรือเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์ แค่กรอกเบอร์นี้ลงไปนะคะ 0940292674 0940292674 นะคะกรอกปุ๊บค้นหาปุ๊บนะคะมันจะขึ้นชื่อไลน์ขึ้นมาว่า บุญนำโชค 3 นะคะ จะเป็นรูปบุญนำโชคใส่เสื้อขาวๆเนาะให้คุณพ่อคุณแม่กดเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมทักแชทนะคะ ทิ้งข้อความไว้ว่าสนใจครีมนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องจะเป็นคนเข้าไปส่งรายละเอียดให้เองนะคะ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะใครสนใจนะคะ ติดต่อลองเอาไปใช้ดูนะคะสิได้ผู้จบผู้งามผู้สวยไปพร้อมๆกันสันดี โอเค ฝากความสวยความงามเสร็จแล้วนะคะ เรามาเข้าสู่กระบวนการความเฮงความปังกันต่อค่ะ แนวทางลาวพัฒนาในคลิปนี้นะคะ ปู่618ซุ่มเงียบปะทะอ.ม่วงหวานนะคะ ขอเปิดของปู่ซุ่มเงียบก่อนละกันสองสำนักนี้เผลอบ่ได้พลาดบ่ได้เลยคุณพ่อคุณแม่คะ นี่ เลขลาววันนี้นะคะ ของปู่ซุ่มเงียบนะคะ ขอกลับมาท่วงขึ้นบัลลังก์มาสั่น งวดเมื่อกี้หลุดไปบ่เป็นหยังนะคะ เขาติดตัวมา4งวดติดนะคะหลุดงวดเดียวบ่ว่ากัน มาลุ้นมือนี้จับตาจับหูจับจมูกจับปากดูให้ดีๆว่าสั่นปู่ซุ่มเงียบว่ามือนี้คัดเน้นพิเศษว่าบ่พลาดละไป เด่นวิ่งรูดนะฟันเม็ดเดียวในวันนี้นะคะ ปู่ซุ่มเงียบฟันไปที่เลข6ค่ะ ลาวพัฒนาเด่นวิ่งรูดฟันไปที่เลข 6 นะคะ ให้เลข 3 โตมา 3 หางค่ะ 4 6 5 4 6 3 แล้วก็ 8 6 5 ค่ะ ให้มา 3 หางนะคะ พร้อมเน้นพิเศษมากที่เลข 4 6 3 นะคะสำหรับ 3 ตัวลาวเมื่อแรงเนาะปู่ซุ่มเงียบเน้นไปที่ 4 6 3 นะคะ ส่วนตัวจับคู่นะคะ วันนี้นะคะ ปู่จับมาให้ก็จะมี 62 65 36 64 กันไปที่ 49ว่าสั่นเน้นพิเศษนะคะ เน้น 2 หางแขนๆไปที่เลข 36 กับเลข 64 ค่ะ ส่วน 49 ที่กันมาในเส้นซองคิดว่าปูยัน 4 มาแล้ววันนี้ถ้าบ่เป็น 64 ก็สิเป็น 49 ในละถ้า 6 มันตีลังกาว่าสั่นประมาณนั้น อันนี้หนูคิดเองนะคะ ปูกัน 49 มากเนาะมักคู่ใดลองพิจารณาเบิ่งค่ะคุณพ่อคุณแม่ ชอบกระจัดขัดกระพานคือว่าหะละเนาะแต่ว่าก่อนอื่นแคปหน้าจอของปู่ซุ่มเงียบไว้ก่อนค่ะ ฝ้าวแคปเดี๋ยวนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ เพราะอะไรถึงรีบนะคะ ปวดแขนสันดีเส้นซองนะ <laughs> จะได้เอากระดาษลงสันดี โอเคนะคะ จวดกันต่อเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ต่อกันกับแนวทางของอ.ม่วงหวานนะคะ นี่ค่ะ สำหรับลาวพัฒนาในวันนี้ของอ.ม่วงหวาน เด่นนะคะเลขเด่นไหมา2ตัวก็คือเลข5กับเลข9นะคะ บอกว่า5กับ9มีสิทธิ์มาได้เท่าๆกันนะคะแต่บอกว่าเน้นหนักพิเศษนะคะไปที่บนอย่างเดียว5กับ9นี่เน้นพิเศษเด่นพิเศษนะคะไปที่เลขบนเนาะจับคู่มาทั้งเบิด5คู่5หาง มี51 59 75 79แล้วก็99ค่ะ มีเท่านี้เลยนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของอ.ม่วงหวานนะคะอาจารย์ม่วงหวานนั่นเองเป็นยังเมื่อนี้ก็บอกเป็น <laughs> ลิ้นพันกันจะนี่เส้นซองมือนี่ คือพันกันนะไว้เห็นน้องมองตาเทียงหนึ่งก็ได้ ที่จริงมันต้องลิ้นพันกันช่วงแรงๆเด็กๆผุนสตัวอันนี้อีหยังมาพันกันตอนเที่ยงวันลิ้นก็ได้โอ้สร้างเป็ดเนาะอ่ะแคปหน้าจอนะคะ คลิปนี้มัดรวมให้2สำนักก่อนนะคะคลิปถัดไปนะคะฝากติดตามไว้ด้วยนะคะลาวพัฒนาอีก3สำนักของเราเนาะเซียน2ห้องนะคะพ่อขอนแก่นแล้วก็เซียนโคราชนะคะคลิปถัดไปคอยติดตามได้ไว้ดีๆเนาะพลาดบ่ได้ด้วยกันสำหรับแนวทางของ3สำนักนะคะอ่ะโอเคนะคะคลิปนี้ชัดเจนตามนี้นะคะจังใดนะคะเมื่อนี้คิดว่าทุกท่านทุกคนที่ต้องได้เฮล่ะแนวทางเล่ากับเพ้อบ่ได้พลาดบ่ได้คือกัน 2 ทุ่มครึ่งก็ได้ลุ้นแล้วนะคะ สำหรับรัฐบาลไทยกะบ่แพ้กันคุณพ่อคุณแม่มือนี้นะคะเซียนส่องมีที่เด็ดรัฐบาลไทยมาฝากพร้อมเดี๋ยวจังไดคลิปหน้าลงคลิปเลขลาวครบถ้วนแล้วนะคะจะตามต่อให้สำหรับรัฐบาลไทยนะคะเอาไว้ทันรุ่นอีกเนาะฝากเบิงฝากไปหยิบไปจับนะคะจีได้โตดีโตเด็ดกวนมูกวนพวกสดีเนาะอ่ะโอเคนะคะคลิปนี้นะคะเซียนส่องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะจังใดก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะคอยกดไลค์คอยกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับคลิปนี้เซียนส่องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ